ล่องเรือข้ามสะพานน้ำอควาดรึกนะคะเนาะอยู่เยอรมนีเด้อจ้ะเด้อ ทางนี้ก็เป็นแม่น้ำเอลเบิร์กนะคะมันยกขึ้นสะพานสูงกว่าแม่น้ำไอเดียการสร้างนะคะเนาะวิวัฒนาการสุดยอดลมก็จะแม่นลมที่ลึกนะคะอันนี้การล่องเรือข้ามอันอควาดรึกหรือว่าสะพานน้ำนะจ๊ะโอ้ยบังลมลมจะลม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 